เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่ห้าสิบแปด อาหนานกระพริบตาปริบๆรอให้ท่านอ๋องขยายความเพิ่มเติม คิดไม่ถึงว่าสู่ป้าหนิงกลับเบนความสนใจกลับไปที่ห้องหนังสือและไม่ได้มองนางอีก อาหนานไม่เชื่อหรอกว่าหิมะจะหนาถึงขั้นปิดทางคนตะกละผู้นั้นไม่ให้มาที่นี่ เพราะหิมะไม่อาจหยุดยั้งคนตะกละได้ อีกทั้งองครักษ์จากเมืองหลวงยังสามารถฝ่าลมหิมะเดินทางมาถึงเมืองถงเฉิงได้ อาหนานจึงยิ่งมั่นใจว่าต้องเกิดอะไรขึ้นกับวนเหลียงจนเขามาไม่ได้แน่ๆ ตอนที่หิมะค่อยๆหยุดตก มีคนจากเมืองหลวงเดินทางมาและเข้ามาในจวนสู้อ๋อง นี่เป็นองครักษ์หลวงหลายนายที่ไทเฮาเป็นผู้ส่งมา สอบถามวันที่พวกองครักษ์จะเดินทางกลับเมืองหลวง จะได้คอยคุ้มกันพวกเขา อาหนานจำองครักษ์ที่เป็นหัวหน้าได้ คือองครักษ์เฝิงที่เป็นหนึ่งในหัวหน้าองครักษ์ที่คุ้มกันนางมาเมืองถงเฉิงครั้งก่อนนั่นเอง ตอนแรกที่อาหนานได้ยิน นางคิดในใจว่าไทเฮาที่เป็นมารดาก็ลำบากเหมือนกัน ถ้านางไม่เอาแต่ยกข้ออ้างที่ฟังดูดีมาทำเรื่องที่ผู้อื่นรับไม่ได้ อาหนานคิดว่านางก็เป็นมารดาที่ดีที่สุดในใต้หล้าแล้ว ท่านอ๋อง พระชายา อีกสิบกว่าวันก็จะปีใหม่แล้ว ฮ่องเต้กับไทเฮาต่างคิดถึงพวกท่าน ตั้งใจให้ข้าน้อยมาคุ้มกันพวกท่านเดินทางกลับไปฉลองปีใหม่โดยเฉพาะ หลังจากทำความเคารพและลุกขึ้นแล้ว องครักษ์เฝิงพูดเช่นนี้ สู่ป้าหนิงขบคิดครู่หนึ่งก่อนตอบ องครักษ์เฝิง เจ้ากลับไปรายงานฮ่องเต้กับเสด็จแม่ว่า ปีนี้ข้ากับพระชายาไม่กลับไปฉลองปีใหม่แล้ว หา พอสู่ป้าหนิงตอบอย่างนี้ ไม่เพียงองครักษ์เฝิงเท่านั้นที่ประหลาดใจ แม้แต่อาหนานยังตกใจ จนต้องหันขวับไปมองสู่ป้าหนิง ท่านอ๋อง เรื่องนี้ องครักษ์เฝิงมองสู่ป้าหนิงด้วยสีหน้าลำบากใจ สู่ป้าหนิงหน้าไม่เปลี่ยนสี อธิบายว่า องครักษ์เฝิง เดือนก่อนข้าไม่ระวังได้รับบาดเจ็บสาหัสในสนามรบ ตอนนี้แม้จะหายดีและไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ก็ทนรับความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไม่ได้ อาหนานมองเขาด้วยใบหน้าเคลือบแคลง ทั้งที่บาดแผลของเขาหายดีเกินครึ่งแล้ว แม้ไม่อาจทำกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวรุนแรง แต่เชื่อว่าการนั่งรถม้ากลับเมืองหลวงต้องไม่เป็นปัญหาแน่ แต่พออาหนานได้ยินว่าพวกเขาไม่ต้องกลับไปฉลองปีใหม่ที่เมืองหลวง ในใจนางก็ดีใจยิ่งกว่า ไม่ต้องนั่งรถม้าสิบกว่าวันเป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือการกลับเมืองหลวงมีแต่ความยุ่งยาก เชื้อพระวงศ์ฉลองปีใหม่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การส่งคนที่จะจากไปและต้อนรับคนที่กลับมายิ่งทำให้ปวดศีรษะเหลือเกิน มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือขอรับ ตอนนี้ร่างกายของท่านอ๋องเป็นอย่างไรบ้าง องครักษ์เฟิงรีบถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นอะไรแล้ว องครักษ์เฟิง วานเจ้าเดินทางอีกครั้ง กลับไปรายงานฝ่าบาทกับเสด็จแม่ บอกว่าปีนี้ข้าไม่อาจกลับไปฉลองปีใหม่ที่เมืองหลวงได้ รอให้ถึงฤดูใบไม้ผลิ อากาศอุ่นขึ้นแล้วค่อยกลับไป องครักษ์เฟิงฟังแล้วก็รู้ว่าฉู่ป้าหนิงตัดสินใจแน่วแน่ ได้แต่รับคำอย่างนอบน้อมและถอยออกไป รอจนองครักษ์เฟิงจากไปแล้ว อาหนานเอนกายเข้าไปหาฉู่ป้าหนิงเล็กน้อย ถามว่า ท่านอ๋อง บาดแผลของท่านตั้งแต่ฉู่ป้าหนิงได้รับบาดเจ็บ จวบจนตอนนี้ อาหนานเป็นคนดูแลเขามาตลอด จะไม่รู้ได้อย่างไรว่าบาดแผลของเขาหายดีหรือยัง ดังนั้นต่อให้ฉู่ป้าหนิงอยากปิดบังก็ไม่มีประโยชน์ มุมปากของฉู่ป้าหนิงยกยิ้ม ดึงอาหนานเข้ามาในอ้อมกอด วางคางไว้บนกระหม่อมของนาง น้ำเสียงอ่อนโยนเป็นพิเศษ เมืองหลวงมีแต่ความวุ่นวาย กลับไปแล้วย่อมไม่อาจใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีได้เหมือนอย่างตอนนี้ อีกทั้งข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจริง เชื่อว่าปีนี้ฝ่าบาทน่าจะทรงเข้าพระทัยข้า เหตุผลสำคัญที่สุดคือ พอกลับเมืองหลวง เขาย่อมต้องช่วยฮ่องเต้ ผู้เป็นพี่ชายทำงานไม่จบไม่สิ้น ฉู่ป้าหนิงยังโกรธฮ่องเต้ฉงเต๋อกับไทเฮาไม่หาย เรื่องที่พวกเขาส่งอาหนานมาเมืองถงเฉิง แล้วจะกลับไปช่วยงานฮ่องเต้ โดยไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเลยได้อย่างไร โดยเฉพาะช่วงก่อนปีใหม่และหลังปีใหม่ งานที่ต้องทำทั้งเยอะและซับซ้อน ทุกปีล้วนยุ่งจนแทบไม่ได้หยุด ถึงเวลานั้นเขาคงยุ่งจนไม่มีแม้แต่เวลากลับมาพักผ่อนที่จวนด้วยซ้ำ ดังนั้นปล่อยให้ฮ่องเต้ผู้เป็นพี่ชายลำบากต่อไปเถอะ อาหนานยอมรับคำอธิบายของฉู่ป้าหนิง อดรู้สึกดีใจไม่ได้ วันต่อมา องครักษ์เฝิงก็เดินทางกลับเมืองหลวง สภาพอากาศในเมืองถงเฉิงเป็นอย่างนี้มาตลอด สามวันมีหิมะตกหนัก สองวันมีหิมะตกเบาๆ อาหนานชินกับการอยู่แต่ในบ้านแล้ว เวลานึกสนุกก็ไปปั้นตุ๊กตาหิมะ พาสุนัขจิ้งจอกเดินเล่น ไม่มีแม่สามีกดข่มอยู่เบื้องบน ทั้งยังไม่มีคู่สะใภ้คอยจับตาดูอยู่ข้างๆ ใช้ชีวิตอย่างสบายใจและเป็นอิสระ วันนี้เป็นวันเสี่ยวเหนียน อาหนานเรียกบ่าวทั้งจวนมา และสั่งการให้ทำความสะอาด ซื้อข้าวของสำหรับฉลองปีใหม่ ทำพิธีบูชาเตาเป็นต้น หลังสั่งการไปแล้ว อาหนานกับจู่ป้าหนิง ก็คลุกอยู่ในห้องหนังสือ อาหนานฝนหมึก พลางมองคำกรคู่ที่ฉู่ป้าหนิงเขียนลงบนกระดาษเซวียนจื่อสีแดง กลอนคู่บทนั้นคือ เบื้องบนพูดสิ่งดี คุ้มครองโลกล่างให้ปลอดภัย เป็นคำกลอนคู่ที่ต้องติดไว้ข้างเตาคืนนี้ ตอนทำพิธีบูชาเตา อาหนานมองสู่ป้าหนิง ใช้มือข้างหนึ่งจับแขนเสื้อ มืออีกข้างถือพู่กันขนเพียงพร ด้วยความชื่นชมแกมอิจฉา เขาตวัดพู่กันลงบนกระดาษอย่างสง่างาม อักษรที่ปรากฏบนกระดาษ เถนตรงทรงพลัง ท่วงท่าในการจรดพู่กันของเขามีเสน่ห์ ไม่นานก็เขียนกลอนคู่ออกมาได้บทหนึ่ง ลายมือของท่านอ๋องสวยจริงๆ อาหนานยิ้มจนตาหยีพลางเอ่ยชมเขา สู่ป้าหนิงมองนางแวบหนึ่ง จากนั้นสายตาหยุดอยู่บนดวงหน้านาง ในตาสีดำฉายรอยยิ้มชัดเจน อาหนานทำหน้างง ไม่รู้เขามองอะไร ขณะกำลังจะหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ด สู่ป้าหนิงก็หยุดการกระทำของนาง จากนั้นหยิบผ้าเช็ดหน้าของตัวเอง ออกมาชุบน้ำอุ่น เช็ดคราบหมึกจุดเล็กๆ ที่เปื้อนอยู่บนพวงแก้มนางออกไป ครั้นเห็นคราบหมึกสีดำที่ซึมอยู่บนผ้าเช็ดหน้าผืนนั้น อาหนานก็อยากหาหลุมมุดหลบลงไปเหลือเกิน จะต้องเป็นเพราะตอนฝนหมึกเมื่อครู่นี้ไม่ระวัง เปื้อนถูกเอาแน่ๆ สู่ป้าหนิงประคองหน้านาง และเช็ดช้าๆ อาหนานใบหน้าร้อนเผารอจนรู้สึกว่าเช็ดสะอาดพอประมาณแล้ว และจะถอยออกไป คิดไม่ถึงว่ารอยยิ้มในดวงตาของชูป้าหนิงจะเข้มขึ้น เขาเอียงศีรษะประทับจุมพิษลงบนริมฝีปากนาง อาหนานถูกจูบจนหายใจหอบ นี่เป็นตอนกลางวัน แถมยังอยู่ในห้องหนังสือ นางไม่มีความกล้าที่จะทำเรื่องอย่างว่าในห้องหนังสือตอนกลางวันแสกๆหรอก จึงเบี่ยงหน้าหมายจะหลบ อาหนานเองก็รู้ว่าช่วงนี้ฉู่ป้าหนิงอดกลั้นอย่างยากลำบาก ตั้งแต่เขาได้รับบาดเจ็บจนถึงตอนนี้ ผ่านมาประมาณเดือนครึ่งแล้ว แม้ทั้งสองจะนอนเตียงเดียวกัน แต่กลับไม่เคยร่วมรักกันเลย จึงโทษเขาไม่ได้ ที่ปกติชอบคว้าตัวนางมาจุมพิษอย่างร้อนแรง เพื่อบรรเทาความรุ่มร้อนในตัว อาหนานกลัวเหลือเกินว่าหากเป็นอย่างนี้ต่อไป เขาจะอดกลั้นจนเสียสุขภาพ แต่พอคิดถึงแผลจากลูกธนูที่ทะลุหน้าอกเขา นางก็ไม่กล้าปล่อยให้เขาเอาแต่ใจ จึงเฝ้าระวังเรื่องนั้นเป็นอย่างดีมาตลอด และที่ทำให้อาหนานประหลาดใจคือ ขอแค่นางปฏิเสธ ไม่ว่าฉู่ป้าหนิงทรมานเพียงใด เขาก็จะหยุด เวลานี้เอง เสียงของมู่หยวนดังขึ้นที่นอกห้อง ท่านอ๋อง พระชายา ใต้เท้าวนมาขอรับ ฉู่ป้าหนิงชะงักไป หัวคิ้วขมวดมุ่น ทันใดนั้น มู่หยวนที่อยู่ข้างนอก รู้สึกเหมือนถูกน้ำเย็นจัด จนเสียดกระดูกราดรถทั้งศีรษะและใบหน้า ร่างกายหนาวเหน็บทรมาน จนสั่นสะท้านหลายครั้ง อย่างห้ามไม่อยู่ อาหนานรู้สึกว่าวันเหลียงมาถูกจังหวะพอดี ไม่ถือสาเรื่องที่เขาเคยพูดจาให้นางตกใจ ก่อนหน้านี้รีบจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย จากนั้นออกไปพบแขกกับท่านอ๋องที่ไม่เต็มใจ พออาหนานเห็นเวินเหลียงในห้องโถงข้าง นางก็อดตกใจไม่ได้ ในห้องโถงข้างเวินเหลียงก้มหน้าดื่มน้ำชาอยู่ รูช่วยยืนอยู่ข้างๆ รินน้ำชาให้เขาเงียบๆ สาวใช้ที่เฝ้าอยู่หน้าประตูเลิกม่านขึ้น ฉู่ป้าหนิงกับอาหนานเดินเข้ามา และเห็นกุนซือผู้มีสีหน้าอิดโรยไม่สดชื่น อาหนานเห็นกุนซือที่ไม่พบหน้ากันนาน แล้วอดตกใจไม่ได้ เพราะเวินเหลียงในยามนี้ รูปลักษณ์ภายนอกไม่ค่อยดีเลยจริงๆ แม้คนผู้นี้จะนิสัยไม่ดี แต่เนื่องจากรูปโฉมงดงาม ลักษณะโดดเด่น ท่วงท่ากิริยาสง่างาม จนผู้คนอดชื่นชมไม่ได้ เห็นแค่ครั้งเดียวก็ยากจะลืมเลือน แต่บัดนี้ใบหน้าของคนที่ถูกยกย่องว่าเป็นบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียว มีทั้งรอยเก่ารอยใหม่ ไม่รู้เกิดจากการชกต่อย หรือเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอกันแน่ เสื้อผ้าที่สวมอยู่ก็สกปรก เหมือนเพิ่งไปกลิ้งในโคลนมา กลิ่นอายรอบกายไม่สดใสสง่างามเหมือนแต่ก่อน แต่กลับดูหดหู่หม่นหมอง อาหนานรู้สึกว่าวันเหลียงในยามนี้ดูเหมือนคนที่ถูกทารุณกรรมมาอย่างรุนแรง บุรุษรูปงามที่เดิมทีงามสง่าผ่าเผย กลายเป็นแบบนี้ทำให้คนเห็นแล้วยากจะยอมรับได้จริงๆ บังเกิดความรู้สึกเสียดายที่ของสวยๆงามๆถูกทำลายเช่นนี้ วันเหลียงเห็นพวกเขาเข้ามาก็ประสานมือด้วยท่าทางเหนื่อยล้า ท่านอ๋อง พระชายา สู่ป้าหนิงทำราวกับมองไม่เห็น เขานั่งลงและยกถ้วยชาที่สาวใช้ยกมาให้ขึ้นจิบช้าๆ ใต้เท้าเวินไม่พบกันแค่ช่วงเดียว ไฉนท่านจึงกลายเป็นเช่นนี้ได้ อาหนานถามด้วยความตกใจเล็กน้อย ได้ยินดังนั้นเวินเหลียงก็มองอาหนานด้วยสีหน้าตำหนิ ราวกับอาหนานถามทั้งที่รู้ดีแก่ใจ แต่อาหนานไม่รู้จริงๆนี่นา นางมองเขาด้วยท่าทางงุนงง คิดในใจว่าคนผู้นี้ปากไม่มีหูรูด พูดมากจนไปล่วงเกินผู้อื่นเข้าหรือเปล่า ถึงได้ถูกคนเอากระสอบครอบหัวและซ้อมเช่นนี้ ดูท่าทางเหมือนตั้งใจทำร้ายที่ใบหน้า ใบหน้าหล่อเหลายามนี้ แม้จะไม่ถึงขั้นบวมเขียว แต่ก็เดาได้ว่าตอนถูกทำร้าย ต้องมีสภาพอนาถมากแน่ๆ เวินเหลียงกำลังจะยิ้มอ่อนๆ คิดไม่ถึงว่าจะกระตุกถูกแผลที่มุมปาก เขาอดกัดฟันไม่ได้ ไม่หลงเหลือภาพลักษณ์อันดีไว้อีกแล้วจึงตัดสินใจไม่สนใจภาพลักษณ์อีก พูดกับอาหนานด้วยสีหน้าขุ่นเคือง นี่เป็นผลงานชิ้นเอกของท่านอ๋องของท่าน อาหนานเหลือบมองสู่ป้าหนิง เห็นเขามีสีหน้าเคร่งขรึม ไม่มีท่าทีจะห้ามปรามแม้แต่น้อย จึงอดถามด้วยความประหลาดใจไม่ได้ ใต้เท้าเวิน ท่านเข้าใจอะไรผิดไปหรือไม่ ท่านอ๋องไม่มีทางทำร้ายพวกเดียวกันได้หรอก อาหนานพูดถึงตอนสุดท้าย แม้ใบหน้าจะยังสุขุม แต่ในใจกลับหัวเราะจนแทบกลิ้งไปมา ไม่ว่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกของฉู่ป้าหนิงหรือไม่ แค่อาหนานเห็นสภาพของเวินเหลียง ก็อดหัวเราะไม่ได้แล้ว รู้สึกสะใจเป็นพิเศษ ใครใช้ให้เขาพูดจาส่งเดช ขู่ให้นางตกใจ ตอนนี้เคราะห์ร้ายแล้วสิ แต่อาหนานประหลาดใจเล็กน้อย อยู่ดีๆ ฉู่ป้าหนิงจะไปซ้อมเขาทำไม อีกทั้งด้วยนิสัยรักสะอาดของฉู่ป้าหนิง ให้เขาลงมือซ้อมคนอื่นด้วยตัวเอง จะเป็นไปได้หรือ พระชายา ท่านอ๋องไม่มีทางลงมือเองหรอก แต่เขาสามารถสั่งให้คนอื่นลงมือได้ เวินเหลียงลูบใบหน้า พูดด้วยสีหน้าขุ่นแค้น ท่านอ๋องตั้งรางวัลในค่ายทหาร บอกว่าใครที่สนใจอยากท้าประลองกับจือซิว และเอาชนะจือซิวได้ เขาจะตกรางวัลอย่างงาม คนชั่วช้าพวกนั้นเรี่ยวแรงล้นเหลือ แต่ไร้ซึ่งที่ระบาย วันๆมาท้าประลองยุทธกับข้าที่กระโจมทุกวัน ข้าเป็นกุนซือนะ ใช้สมองโดยเฉพาะ ไม่ใช่แม่ทัพสักหน่อย จะท้าประลองอะไรเล่า โอ้ย พูดด้วยอารมณ์มากเกินไป ไม่ระวังสะเทือนถูกแผลที่มุมปาก เวินเหลียงกุมปากที่แตกเป็นแผล พางร้องโอดโอย แผลที่ปากนี้เกิดขึ้นเมื่อวานโดยไม่ทันระวัง ตอนถูกนายกองคนหนึ่งท้าประลอง ทำเอาเขาเจ็บแทบตายเวลาพูด เวินเหลียงรู้สึกว่าขืนอยู่ในค่ายทหารต่อไป ช้าเร็ว เขาต้องถูกคนพวกนั้นหยอกเล่นจนตายแน่ ดังนั้นวันนี้จึงใช้อุบาย โยกย้ายชายฉกรรจ์ป่าเถื่อนพวกนั้นออกไป และหนีทันที มาลี้ภัยที่จวนอ๋อง แม้ฉู่ป้าหนิงจะทำร้ายเขาจนเป็นแบบนี้ แต่กุนซือเวินค้นพบอย่างเศร้าสลดว่า มีเพียงที่นี่เท่านั้นที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกังวลว่าเหล่าชายฉกรรจ์ที่ถูกกระตุ้นด้วยรางวัลของฉู่ป้าหนิง จะมาตะโกนท้าประลองกับเขา จากนั้นส่งหมัดมาทักทายใบหน้าของเขา เวินเหลียงคิดว่าพวกเขาต้องอิจฉาที่ตนมีใบหน้าหล่อเหลาแน่ ถึงได้จงใจโจมตีที่ใบหน้า ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน อาหนานเหลือบมองร่างกายเขา ยามนี้เนื่องจากอยู่ในห้อง ทั้งยังจุดเตาใต้ดินไว้ อากาศจึงไม่หนาว เวินเหลียงถอดเสื้อคลุมกันลมวางไว้ด้านข้างแล้ว สวมเพียงชุดคลุมยาวผ้าฝ้ายตามปกติเท่านั้น เสื้อผ้าชุดนั้นแม้จะกลางเก่ากลางใหม่ แต่บางจุดก็ขาดแล้ว คิดว่าคงเพราะถูกท้าประลองยุทธหลายครั้งกระมัง รูปร่างของเขาดูผ่ายผอมไป ไม่รู้ถูกทำร้ายจนเสียสุขภาพหรือเปล่า อาหนานกรอกตา ยิ้มพูด ฮึ่มฮึ่ม ใต้เท้าเวินกล่าวผิดแล้ว ข้ากลับรู้สึกว่าท่านอ๋องทำเช่นนี้เพราะหวังดีต่อท่าน หวัง หวังดีต่อข้า เวินเหลียงแทบจะสำลักตาย รู้สึกว่าคำพูดอาหนานช่างน่าไม่อาย พลิกลิ้นแบบนี้ไม่กลัวหรือว่าลิ้นจะเป็นตะคริว อาหนานกลับพูดด้วยใบหน้าจริงใจ ใช่แล้วใช่แล้ว ใต้เท้าเวิน แม้ท่านจะเป็นบัณฑิต แต่เมื่ออยู่ในดินแดนทางตอนเหนือ ทั้งยังอยู่ในค่ายทหาร ย่อมต้องมีฝีมือคล่องแคล่ว และมีรูปร่างแข็งแกร่ง ความจริง ในใจข้ายังกังวลว่าข้างนอกลมแรงเกินไป คนที่ผอมบางเช่นท่าน ถูกลมพัดปลิวไปจะทำอย่างไร เวินเหลียงถึงกับไร้คำจะกล่าว โทสะของเวินเหลียงอัดแน่นอยู่ในอก จะระบายออกมาก็ทำไม่ได้ เกือบจะโมโห เพราะคำพูดของอาหนานจนหงายหลัง แม่นางผู้นี้มักพูดสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นพูดไม่ออก รอจนเขาตระหนักว่ามุมปากของชูป้าหนิง เผยรอยยิ้มจางๆ เวินเหลียงก็รู้สึกปวดใจโอ้ย เขาแค่อยากทำความดี ฉะไหนจึงยากเย็นเช่นนี้ ยังต้องถูกสามีภรรยาคู่นี้กำราบอีก เวินเหลียงอยากตำหนิอาหนานเหลือเกิน ว่าปิดปากได้ไม่สนิทเลย ต้องเป็นเพราะท่านอ๋อง รู้เรื่องที่เขาบอกนางในวันนั้นแน่ ความจริงที่เขาบอกความลับพวกนั้นกับอาหนาน แม้ส่วนหนึ่งจะอยากชมละครฉากสนุก แต่ก็หวังดีกับพวกเขาเช่นกัน ชูป้าหนิงปิดปากตัวเองแน่นสนิท ยิ่งกว่าฝาหอย ไม่มีทางเป็นฝ่ายบอกเรื่องส่วนตัวกับภรรยาแน่ ส่วนชายาสู้อ๋อง ดูแล้วไม่น่าใช่คนปากมาก ไม่มีทางเป็นฝ่ายถามก่อนเช่นกัน แต่เรื่องบางอย่างสุดท้ายก็ต้องรู้อยู่ดี แทนที่จะรอให้คนอื่นมาบอก แล้วคิดฟุ้งซ่าน มิสู้เขาบอกนางเอง นางจะได้เตรียมใจ ทำแบบนี้ช่วยกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างสามีภรรยาของพวกเขาให้แนบแน่นขึ้น นี่มิใช่เรื่องดีหรอกหรือ แต่ยามนี้มีสู่ป้าหนิงอยู่ด้วย เขาไม่สะดวกที่จะบอกอาหนานแบบนี้ หาไม่สู่ป้าหนิงคงได้โยนเขาออกไปจริงๆ ท่านอ๋อง พระชายา ตอนนี้จื่อซิวบาดเจ็บสาหัส เกรงว่าคงไม่อาจกลับไปฉลองปีใหม่ที่เมืองหลวงได้ จื่อซิวหวังจะได้ฉลองปีใหม่กับพวกท่าน หวังว่าพวกท่านจะไม่รังเกียจ วันเหลียงพูด พลางชี้กล่องสีแดงสองใบบนโต๊ะ ใบหนึ่งเล็กใบหนึ่งใหญ่ และเอ่ยว่า นี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากจื่อซิว หวังว่าพวกท่านจะรับไว้ ชูป้าหนิงฟังแล้วเหลือบตาขึ้นมองเขา อาหนานก็ทำหน้าประหลาดใจเช่นกัน วันเหลียงเพียงแต่ยิ้มเรียบๆ และพูดต่อ ท่านอ๋อง หากท่านไม่รับตัวจื่อซิวไว้ ปีนี้จื่อซิวอาจต้องฉลองปีใหม่คนเดียว เออ ชีวิตช่างน่าอนาถเหลือเกิน จื่อซิวอาภัพจริงๆ วันเหลียงพูดเหมือนเล่นงิ้ว ขาดแค่ไม่ได้ยกนิ้วโป้งกับนิ้วกลางขึ้นมาจรดกันเท่านั้นเอง เจิ้นกัวกงอยากให้เจ้ากลับเมืองหลวง ฉู่ป้าหนิงเอ่ยเสียงเย็น ขัดคำพูดของเขา เวินเหลียงนิ่งงันไป จากนั้นอดหัวเราะฮ่าฮ่าไม่ได้ อาจเพราะสะเทือนถูกบาดแผล มือข้างหนึ่งจึงยกขึ้นปิดดวงตา และใบหน้าครึ่งหนึ่งอย่างอดไม่ได้ เห็นท่าทีอวดดีของเขาแล้ว ฉู่ป้าหนิง เพียงแต่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้ตำหนิอะไร เวินเหลียงหัวเราะอยู่พักหนึ่งกว่าจะหยุด จากนั้นดวงตารูปดอกท้อที่ชอบยิ้ม จ้องฉู่ป้าหนิงนิ่งๆ ดวงตาฉายประกายประหลาด ท่านอ๋อง อย่าล้อเล่นเลย ท่านพ่อเห็นหน้าข้าแล้วอยากไล่ไปใจจะขาด ข้าจะได้ไม่ทำให้พื้นที่ของเขาแปดเปื้อน แล้วจะอยากให้ข้ากลับเมืองหลวง ไปฉลองปีใหม่ได้อย่างไร ท่านอ๋อง ท่านอย่าบังคับตัวเองให้พูดอะไรแบบนี้อีกเลย นิสัยของท่านเคร่งขรึมเกินไป การฝืนใจพูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับใจ มีแต่จะทำให้จื่อซิวรู้สึกเสียใจ วันเหลียงแค่นยิ้ม แววเย้ยหยันในดวงตา ต่อให้เป็นคนเซ่อซ่าอย่างอาหนาน ก็ยังมองออก สีหน้าชูป้าหนิงไม่ดีนัก เขาวางถ้วยชาลงบนโต๊ะและตำหนิ อย่าพูดเหลวไหล เจิ้นกัวกงย่อมปรารถนาให้เจ้ากลับไปฉลองปีใหม่กับเขาอยู่แล้ว เจ้า เจิ้นกัวกงอายุมากแล้ว เรื่องบางอย่างเขาเองก็ลำบากใจ ท่านอ๋อง ตั้งแต่พี่สามตายไป ท่านพ่อก็เปลี่ยนไป อ่า ผิดแล้ว ควรพูดว่าท่านพ่อเป็นอย่างนี้มาตลอดมากกว่า เพียงแต่พวกเราตั้งความหวังกับเขาไว้มากเกินไปเท่านั้น ดังนั้นจึงผิดหวังมากตามไปด้วย วันเหลียงพูดด้วยน้ำเสียงเสียดสี ชูป้าหนิงถอนหายใจ จื่อซิว เรื่องของจื่อจิ้ง ข้าผิดต่อพวกเจ้า ท่านอ๋องผิดที่ใด พี่สามเป็นขุนนางที่ได้รับเมตตาจากผู้ปกครอง ย่อมต้องซื่อสัตย์ภักดี เขาเลือกที่จะเสียสละตัวเอง ช่วยท่านอ๋อง นั่นเป็นความเต็มใจของเขา จะโทษคนอื่นไม่ได้ วันเหลียงพูดเสียงเรียบ ท่านอ๋อง จื่อซิวไม่เคยโกรธท่านด้วยเรื่องนี้เลย เพียงแต่วิธีการของท่านพ่อทำให้ข้าหดหู่ใจยิ่งนัก ท่านอย่าเกลี้ยกล่อมอีกเลย ชาตินี้จื่อซิวไม่มีทางเปลี่ยนความคิดแน่ ชูป้าหนิงสีหน้าเยียบเย็น ปิดปากเงียบไม่พูดอะไรอีก บรรยากาศเงียบงัน อาหนานรินชาร้อนให้ทั้งสองเงียบๆอีกครั้ง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ